เป็นเรื่องที่เล่าขานกันมานาน ว่ากันว่า ใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ริมแม่น้ำหมาซือ มีโพรงลึกคดเคี้ยวขนาดที่คนคลานเข้าไปได้ และเล่ากันต่อมาอีกว่า โพรงนั้น เป็นที่จำศีลของงูจงอางยักษ์คู่หนึ่ง ทางเข้าโพรงแห่งนี้อยู่ใต้แก่งน้ำที่ไหลเรื่อยๆมานานหลายสิบปี แต่บัดนี้หน้าแล้งอันร้อนละอุ ทำให้แม่น้ำทุกสายต่างเหือดแห้ง โพรงที่ว่านั้นจึงได้ปรากฏขึ้นมาอย่างเงียบๆโดยไม่มีใครรู้เห็น นอกจากทิดเขียนและทิดหาร สองพี่น้องหาปลา ที่ได้มาประสบพบเจอกับเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันเป็นจุดเริ่มต้นและจุดจบ ของเหตุการณ์อันน่าสยองขนหัวลุก ปลายเดือนมีนาคมอันร้อนละอุ ป่าทั้งป่าแห้งกรอบเป็นสีน้ำตาล แม่น้ำหลายสายแห้งเหือด ผืนป่าดูไร้ซึ่งชีวิต ช่วงบ่ายของวันหนึ่ง ทิดเขียนและทิดหารสองพี่น้อง ช่วยกันลงห้วยหาปลา ทั้งคู่ลงห้วยตรงหัวหมู่บ้าน ลัดเลาะเรื่อยมา หาวิดปลาริมน้ำที่แห้งขอด ตามหาแอ่งน้ำที่ยังพอเหลือปลาอยู่บ้าง ลัดเลาะมาจากห้วยเก้าแก่ ตัดเข้าห้วยหมาซือ จึงมาเจอแอ่งน้ำขนาดใหญ่เป็นปากเลน ทั้งคู่ไม่รีรอรีบทำการในทันที โดยการเริ่มวิดน้ำและสุ่มปลา ไม่นาน เจ้าทิดเขียนมันก็ปวดเบา จึงได้เลี่ยงออกมาทำธุระ ขณะนั้นจึงสังเกตเห็นอะไรบางอย่างใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ ที่ห่างออกไปหลายวา มันปรากฏมีโพรงใหญ่อยู่ใต้นั้น ทั้งคู่จึงชวนกันเข้าไปสำรวจดู เมื่อตรวจสอบแล้ว ก็พบว่ามีแอ่งน้ำเย็นใหญ่ไหลผ่านที่ใต้โพรงนั้น คงจะเป็นวังปลาเป็นแน่ โดยโพรงก็มีขนาดกว้างพอสมควร ทั้งคู่จึงตกลงกันว่า จะมุดเข้าไปดู โดยทิดหารผู้เป็นพี่จะนำเข้าไปก่อน ให้ทิดเขียนอยู่ข้างนอก แกเอาชายผ้าขาวม้า มัดปมสองปมผูกจับคนละข้าง ทิดหารจะเข้าไปเพียงสุดชายผ้าขาวม้าเท่านั้น แต่ถ้าหากไปได้ก็จะนำไปต่อ แกจึงหย่อนเท้าเข้าไป ใต้โพรงมีน้ำขังลึกไหลเย็นเฉียบ แกบ่นบรรยายให้ทิดเขียนฟังตลอด กลมๆเงยๆอยู่พักหนึ่งก็ไปต่อ จนสุดชายผ้า จึงเรียกให้ทิดเขียนขยับตามเข้ามา โดยความที่ในโพรงนั้นมืดสนิท แกจึงคิดว่าครั้งนี้คงจะเหลวแล้ว จึงร้องบอกน้องชายว่า เฮ้ยอย่าเข้ามาเลยว่ามันมืด รอมีไฟก่อนค่อยกลับเข้ามา เสียงของแกก้องกังวานสถานถ้ำ จึงหันหลังกลับ ขณะกำลังจะก้าวกลับ แกก็ลื่นตะไคร่หงายหลัง แต่แทนที่จะกระทบกับหินแกกลับล้มลงบนวัตถุหยุ่นๆชนิดหนึ่งที่มีขนาดใหญ่ วัตถุนั้นพองตัวขึ้นในทันทีนั้นพร้อมกับเสียงฟูฟู ชวนขนลุกสถานโพรง ด้วยความมืดจับทิศทางไม่ถูกแต่สติยังดีอยู่จึงได้ร้องขึ้นมาว่า เฮ้ยงูงูไอ้เขียนวิ่งเร็ว ทิดเขียนรีบกระชากผ้าขาวม้าสุดแรงเกิดแต่ก็สายไปเสียแล้ว งูยักษ์ที่ยังไม่รู้ว่าหัวหางอยู่ไหนสะบัดตัวอย่างแรง ท่อนหางสะบัดไปโดนหน้าแข้งทิดหารล้มหัวจุ่มน้ำ แกรีบทะยานกระโจนตัวออกมาสุดแรงทิดเขียนโหนกิ่งมะเดื่อออกมารออยู่ข้างนอกได้ก็คว้ามีดซุยยาวถือรอเอาไว้ เป็นเวลาเดียวกับที่ทิดหารกระโจนพ้นโพรงแกตาลีตาเหลือกลุกขึ้น ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่มาจุราผู้หงุดหงิดเลื้อยตามออกมา มันฉกแวบเข้าที่โคนขาทิดหารทันที ด้วยขนาดที่ใหญ่มากทำให้ทิดหารล้มกลิ้งลงไป ทิดเขียนเมื่อเห็นตัวมันแล้วก็ถึงกับขาอ่อน ลำตัวสีดำสนิทมันปราบ ลำตัวของมันขนาดโคนขาคนโตๆ เรียวแรงในกายที่มีหายหดไปกับตา มีดซุยในมือบัดนี้หนักเหมือนกับค้อนปอน ทิดหารผู้โชคร้ายร้องโอยออกมาได้คำเดียวก็สิ้นใจ มันสะบัดหัวร่อนวูบวาบ ทิดเขียนพอสติขึ้นมาได้จึงจ้วงฟันที่ลำตัวของมันที่อยู่ใกล้กับแกที่สุดเพราะแกอยู่ข้างๆโพรง ฉับเดียวก็เกิดแผลลึกถึงหนึ่งในสามส่วนของลำตัวของมัน แกจึงกระหน่ำฟันอีก งูยักษ์สะบัดตัววูบหมายจะฉกไปที่อกของทิดเขียน แกกระโดดหลบอย่างไว มีดในมือปัดป่ายไปหมด ไอ้ยักษ์ทะยานออกจากโพรงมาได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้เร็วมากนักเพราะแผลที่มันบาดเจ็บ ทิดเขียนบัดนี้สั่นเทิมไปทั้งตัวร้องตะโกนหาพี่ไม่หยุดหย่อน จะวิ่งก็ห่วงพี่จะสู้หรือก็กลัวตาย แกแหกปากระงมไปหมด นับตั้งแต่ทิดหารโดนฉกจนมาถึงตอนนี้กินเวลาไม่ถึงสองนาที เสียงขู่ฟู่ฟอดอย่างสยดสยอง ทิดเขียนหมดแรงจะหนีแล้วทรุดตัวลงหงายหลัง ตัวชาวูบคล้ายจะหมดสติ จงอางยักษ์พองตัวยกหัวขึ้นแผ่แม่เบี้ยขนาดยักษ์ และดูเป็นภาพที่ชวนสยดสยองก่อนตาย ตาจ้องตาณบัดนี้ เพชฌฆาตลายลูกหวาย กำลังจะลงดาบ แล้วหนึ่งในส่วนของสิบวินาทีนั้นหูของทิดเขียนก็อืออึงสดับถึงเสียงปืนที่ดังขึ้นเป็นป่าแตกสนั่นไปหมด พร้อมกับเสียงสุนัขล่าเนื้อนับสิบตัวกรูนเข้ามาปิดล้อมลุมเจ้างูยักษ์ เป็นภาพที่น่าดูชม ทิดเขียนถลันขึ้นยืนได้ก็วิ่งออกไปให้พ้นระยะอันตรายและออกแรงสุดท้ายที่มีอยู่เควียงมีที่ถืออยู่ในมือออกไปเป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็เผ่นหนีในทันทีนั้นโดยไม่หันกลับมาดูผล กลุ่มชายฉกรรจ์ หกถึงเจ็ด คนวิ่งกรูนเข้ามาประคองทิดเขียน บางส่วนก็ยิงปืนสวนออกไป ทั้งปืนลูกซองและปืนแก๊ป งูใหญ่สะบัดดิ้นเราๆทนพิษกระสุนปืนไม่ไหว ล้มทรุดตัวลง หัวบางส่วนถูกลูกปืนแหลกกระจุย มันตายสนิท หมาล่าเนื้อที่ผอมแห้งแต่ว่าปราดเปรียวรุมกัดซากงูตัวนั้น ท่อนหางของมันยังสะบัดดิ้นอยู่ ลำห้วยที่ขุ่นมัวณบัดนี้เจิงนองไปด้วยสีเลือด ทิดหาร ซึ่งบัดนี้นอนคว่ำหน้าแน่นิ่งอยู่ในลำน้ำ ขาดใจตายไปตั้งแต่ถูกกัดในครั้งแรก โดยที่ได้ร้องออกมาเพียงแค่คำเดียว ทิดเขียนเมื่อเห็นศพพี่ชาย จึงถึงกับใจสลายร้องไห้โฮออกมา พี่หาน พี่หานพี่ ทั้งหมด จึงได้ตัดไม้มาทำแคร่ แล้วหามศพออกมา วางไว้บริเวณใต้ต้นไม้ ต่างนั่งคุยและสอบถามความกัน ทางทิดเขียนจึงเล่าเรื่องทั้งน้ำตาให้ฝ่ายนั้นฟังทั้งหมด ด้วยอาการที่หอบตกใจ และหวาดกลัว ใบหน้าแกนั้นซีดเผือด น้ำตาไหลหลั่งเพราะทั้งสงสาร และอาลัยอาวรณ์หาพี่ชาย จากนั้น ฝ่ายที่ได้มาช่วยก็ได้เล่าเหตุการณ์ขึ้นบ้าง ทั้งหมดนำโดยลุงแก้วลุงผวนหนานเปียะ และคนอื่นๆได้ไปไล่ราวกันมาที่สันสูง ผ่านมาทางดอยหินร่วง และลงมาประจบกับห้วยหมาซือ ได้ยินเสียงคนร้องเอะอะจึงได้วิ่งมาดู ก็ทันเห็นเหตุการณ์พอดี เรื่องจึงมาประจวบกับที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นี้ พรานหนุ่มหลายคน ถึงกับส่ายหัวให้กับขนาดความใหญ่ของงูยักษ์ตัวนั้น ทิดเขียนเสียใจเป็นอันมาก เตะเข้าไปที่ซากงูตัวนั้นหลายครั้ง ก่อนจะเดินไปมองดูโพรงถ้ำนั้นเงียบๆอยู่คนเดียวตรงบริเวณหน้าปากถ้ำลุงแก้วจึงเล่าตำนานโพรงนี้ให้พวกพรานหนุ่มๆได้ฟัง แต่แล้วในขณะที่ลุงแก้วกำลังเล่าแกจึงเกิดเอะใจขึ้น แล้วก็หันไปตะโกนทางทิดเขียน ชิบหายแล้วงูใหญ่มักจะอยู่กันเป็นคู่โพรงนี้มันมีงูสองตัว แต่ก็สายไปเสียแล้ว สิ้นเสียงของลุงแก้ว ร่างอันผอมบางของทิดเขียนก็ถูกฉกควับเข้าที่ข้อเท้าแล้วก็ชักอย่างแรง ทิดเขียนตะโกนร้องให้ช่วยอย่างตกใจ จงอางขนาดใหญ่สีน้ำตาลสะบัดหัวดึงเอาร่างของทิดเขียนหล่นวูบหายเข้าไปในโพรงนั้น ทุกคนตะลึงร้อง เฮ้ย ออกมาได้คำเดียวเท่านั้น แล้วเสียงร้องอันโหยหวนของทิดเขียนที่ดังลอดออกมาจากปากถ้ำ บัดนี้ก็ได้เงียบหายไปแล้ว ทุกคนกรูกันมาที่ปากโพรง หมาล่าเนื้อหลายตัวไล่ตามลงไปในโพรงนั้นเสียงเห่าดังก้องออกมา หลายคนมองหน้ากันเอาไงดีพี่แก้ว ไอ้ผวนไอ้คำมึงลงไปกับกู กูจุดใต้เลยตายเป็นตาย ไอ้เปียะมึงเฝ้าอยู่ปากโพรง ส่วนคนอื่นให้ไปตามคนในหมู่บ้านมา ถ้าพวกกูไม่กลับก็คงตายกันหมดไม่ต้องลงไปตามพวกกูนะ ไอ้งูนรกนี่มันทำหลานกูตายไปแล้วถึงสองคน กูจะต้องตามลงไปให้ได้ ถึงไม่ได้ตัวก็คงจะได้ศพกลับมา ว่าแล้ว แกก็ยกมือไหว้ต้นมะเดื่อใหญ่ เพื่อทำการขอขมาเจ้าที่เจ้าทางก่อนที่จะเข้าไป มือข้างหนึ่งถือมีดยาวอีกข้างหนึ่ง ถือขี้ไต้ขึ้นจุดส่อง นำคลานเข้าไป ลุงผัวและลุงคำถือลูกซองแฝดคนละกระบอกกระชับแน่นในมือ ไต้สำรองอีกคนละหลายอัน แล้วก็คลานตามกันลงไป เสียงหมาที่เห่าอยู่ในโพรงณบัดนี้ได้เงียบสงบลงไปแล้ว ชวนให้น่าสยดสยองมากยิ่งขึ้น ไม่มีใครที่อยากจะเดินลงไปสู่ปากมัจจุราช แต่เมื่อเหตุการณ์คับขัน คนที่กล้าเสี่ยงก็คือผู้ที่จะชนะ บัดนี้แววตาของลุงแก้ว ลุกโชนอยู่ในความมืด ระหว่างที่ก้มคลานตามทางเดินที่เป็นซอกคูหาน้อยใหญ่ ลุงแก้วก็สะดุดเข้ากับวัตถุบางอย่างที่เป็นลายพลอย มันคือผ้าขาวม้าของทิดเขียนนั่นเอง มันหล่นอยู่ที่หินงอกบนพื้นโพรง แกหยิบขึ้นมา แล้วก็ส่งต่อไปให้พรานรุ่นน้องดู ทั้งสามไม่มีใครพูดจาอะไรกันทั้งสิ้น แต่ในใจ กลับมีเรื่องให้คิดมากมาย ไม่มีใครคิดว่าทิดเขียนจะมีชีวิตอยู่รอด พวกเขาหวังแต่เพียงว่า จะได้นำศพกลับออกไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น พื้นถ้ำแม้จะเป็นหินแต่ก็มีเศษดินเศษโคลนมากมายเพราะความชื้นแฉะ การตามรอยจึงไม่ยากนัก สำหรับพรานผู้ชำนาญ อึดใจเดียวก็เลี้ยวซ้ายผ่านซอกหินที่มีรูปร่างคล้ายลูกช้าง ไต้ที่จุดอยู่ทำท่าจะดับเพราะอากาศเบาบาง พอเลี้ยวขวามาอีกที อากาศก็เริ่มจะถ่ายเทดีขึ้น ทั้งสามพบตัวเองอยู่ในเวิงถ้ำขนาดใหญ่ เพดานสูง กลิ่นดินโคลนอับชื้นโชยเข้ามาเตะจมูกเป็นครั้งคราว สัญชาตญาณของพรานบ่งบอกให้รู้ว่า อันตรายเริ่มอยู่ไม่ไกลแล้ว ทั้งหมด นิ่งเงียบ มองหน้ากันจากแสงใต้อันวอมแวม ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคออันแห้งผาก ลุงแก้วส่งไต้ให้ลุงคำถือ ก่อนจะเช็ดเหงื่อที่มือกับชายเสื้อ แล้วก็บีบไหล่พรานรุ่นน้องอย่างหนักแน่น บัดนี้ชีวิตทั้งสามคนผูกติดเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วจะอยู่หรือตายก็แล้วแต่โชควาสนา ลุงแก้วทำสัญญาณให้จุดคบไต้ขึ้นใหม่อีกหลายอัน ไฟสว่างขึ้นกว่าเดิมเพราะสะท้อนผนังห้อง เริ่มมองเห็นอะไรชัดขึ้น ร่างผอมแห้งสองร่างนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น มันคือร่างของสุนัขล่าเนื้อนั่นเอง ตัวหนึ่งถูกอัดกับเหลี่ยมหินอีกตัวหนึ่งนอนคอพับหันมายังทางออก หมาทั้งสองตัวตายสนิท ทั้งหมดค่อยๆย่องไปอย่างเงียบกริบ มุมโค้งของเวิงถ้ำด้านโน้นปรากฏเสียงอะไรชนิดหนึ่งดังแว่วเข้ามา เสียงของมัน เหมือนกับเสียงลมหายใจของแมวที่กำลังเป็นหอบหืด เสียงมันเป็นจังหวะน่าขนลุก เดี๋ยวดังเดี๋ยวหยุด บางจังหวะก็เหมือนคนถอนหายใจ ทั้งหมดย่องกริบเข้ามาจนได้ระยะเหลี่ยมหินบัง เสียงขยับตัวกับเสียงหินพลิกอยู่ชัดเจน ลุงแก้วจึงตัดสินใจโยนไต้ไปยังที่มาของเสียงนั้น ลุงผัวและลุงคำก็โยนไต้ออกไปเช่นกัน ลุงคำมีไต้ถืออยู่หลายอันในมือก็โยนไปกลางห้องบ้าง ทันทีที่แท่งขี้ไต้กระทบกับพื้นมันก็แตกสะเก็ดวูบ ผนังหินอ่อนสีขาวใส ก็สะท้อนแสงใต้ขึ้นมา ทั้งหมดแม้จะเตรียมใจมาแล้วว่าจะต้องเจอกับอะไร แต่ภาพที่ปรากฏขึ้นในคลองจักษุของทั้งสามในยามนี้ ก็ทำให้หัวใจหล่นวูบไปถึงตะตุ่ม ตัวชาไปหมด มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองเป็นอย่างยิ่ง งูจงอางขนาดใหญ่ยักษ์เกล็ดมันเลื่อมสีน้ำตาลตัวหนึ่งกำลังขดวง กลืนกินชายคนหนึ่งอยู่ มันกลืนอมจากส่วนหัวไปจนเกือบถึงสะดือ ส่งเสียงดังสู้ซ่าออกมาจากลำคอ มันช่างเป็นภาพที่น่าสยดสยองต่อทั้งสามเป็นอย่างยิ่ง แล้วทันทีนั้นสติสัมปชัญญะก็ค่อยๆฟื้นคืนกลับมา ลุงแก้วทิ้งมีดลงกับพื้นขวาปืนมาจากลุงคำแล้วแกก็แหกปากลั่นถ้ำไอ้ผวนยิงอย่าให้มันคายออกมา บัดนั้นเองกำปนาของลูกซองแฝดทั้งสองกระบอกก็สะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นมา มันดังประหนึ่งเสียงของปืนใหญ่ขนาดหนึ่งร้อยห้าก็ไม่ปาน เสียงกังวานจากถ้ำทำให้หูชาลั่นกริ้ง ลุงคำกระโดดเข้าไปจ่อใกล้ๆแล้วก็เหนี่ยวซ้ำ จ่อเข้าที่เบ้าตาของมัน มันคายเหยื่ออย่างรวดเร็วแต่ก็หาเร็วกว่าลูกปืนไม่ ลุงผวนเข้ามากดซ้ำอีกนัดเข้าตรงส่วนคอของมัน แต่ว่าก็ไม่อยู่ ตัวมันใหญ่กว่าตัวคู่ของมันมากนัก ความอดทนของมันก็เหนือกว่า ลุงผวนวิ่งหลบซอกหินแล้วรีบใส่กระสุน แต่ด้วยความที่มืดจึงทำให้ช้าและขลุกขลัก ลุงแก้วโยนปืนคืนเจ้าของกระโดดไปคว้ามีดยาวออกมาปาดซ้ายปาดขวาแล้วแต่จะมีโอกาสฟันได้ ทั่วทั้งเวิ้งตอนนี้ สว่างไปด้วยแสงจากขี้ไต้ที่ลุงคำจุดโยนออกไป บัดนี้เจ้าของถ้ำ มันได้คายอาหารออกมาแล้ว กลิ่นเมือกเหนียวคาวคละคุ้ง มันสะบัดหัวร่อนหรา ฉกเข้าไปที่ลุงผวนทันที แต่แกก็แอบอยู่ในซอกหินเคียวมรณะจึงได้หวุดหวิดแกไป แล้วแกก็กดตูมเข้าไปที่ส่วนคออีกนัด มันสะบัดหัวร่อนจากแรงกระสุน มันเซไปทางลุงแก้วผู้ซึ่งบัดนี้กลายร่างเป็นขุนแผนไปเสียแล้ว แกรำดาบแล้วก็กระโดดขึ้นสับไปที่หลังของมัน มันสะบัดหางฟาดโดนใส่ลุงคำผู้ซึ่งกำลังจะลั่นกระสุนอยู่พอดี ทำให้ลุงคำกระเด็นไปนอนแน่นิ่งคอพับอยู่ที่โคนหินริมเวิง บัดนี้เจ้าของถ้ำเชื่องช้าลงไปมาก ตาข้างหนึ่งของมันบอดสนิทเริ่มมองไม่เห็น แล้วทันใดนั้นมันก็ขดตัวชูคอขึ้นสูง แล้วมันก็แผ่แม่เบี้ยมหึมาขึ้นเป็นครั้งแรก ลิ้นที่แลบเข้าออกนั้นแปลกปราบดูน่าสยดสยอง มันจ้องมองที่ลุงแก้วอยู่นิ่ง แล้วก่อนที่มันจะทำอะไรลงไปเสียงปืนจากซอกหินก็ดังลั่นตูมขึ้นมา สองนัดซ้อน ลุงผวนยิงเน้นๆมาจากทางด้านหลัง เลือดสาดกระเซ็นไปทั่ว มันดิ้นสะบัดเร้าๆหัวตกต่ำลงมา แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ลุงแก้ววิ่งไปเก็บปืนของลุงคำซึ่งตกอยู่ที่พื้น แกกระโดดขึ้นกองหินและขึ้นนกเหนี่ยวไกพร้อมกันออกไปทั้งสองลำกล้อง เสียงกำปนาลูกซองสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งถ้ำ แรงถีบของปืนทำให้ลุงแก้วลื่นหงายหลังกระเด็นตกลงมาจากกองหิน หัวแกไปฟาดเข้ากับแง่หินเลือดไหลซิบ แต่เจ้าจงอางยักษ์น้ำบัดนี้ หัวของมันแหลกเหลวจากอำนาจการทำลายล้างของลูกปลายเก้าเม็ดโอโอบัก ปลายหางยังคงสะบัด แต่ทว่า มันก็ได้สิ้นฤทธิ์ลงไปแล้ว ทั้งสองรีบวิ่งไปดูลุงคำที่ล้มพับแน่นิ่งลงไป ปรากฏว่าแกแค่สลบ แกไขนวดเฟ้นกันอยู่ครู่จึงได้ฟื้นขึ้นมา ไม่มีใครสนใจกับซากงูใหญ่ ที่นอนเป็นกองภูเขาเหล่ากา แต่ทั้งหมดรู้สึกสังเวชต่อทิดเขียนผู้ต้องมามีสภาพเช่นนี้ ร่างกายเขียวคล้ำ ครึ่งบนเปียกโชกไปด้วยน้ำลายและคราบเมือก มีเลือดใสๆอาบคลุมอยู่เป็นบางแห่ง น้ำตาของลุงแก้วคลออยู่ในดวงตาที่กล้าวแกร่ง ไปดีเถอะหลาน ปู่จะพากลับบ้าน ลุงผวนห่อพันร่างนั้นโดยผ้าขาวม้าสองผืน ก่อนจะยกแบกร่างอันผอมบางของทิดเขียนขึ้นบ่า แล้วส่งปืนให้ลุงแก้วทั้งหมด แล้วขณะที่ควาใต้กำลังจะกลับ ลุงแก้วหันกลับไปมองทางเบื้องหลังอีกครั้ง หัวใจแทบหล่นไปที่ตะตุ่ม วิ่ง เสียงแกร้องขึ้นสถานถ้ำ เสียงปืนที่ถี่ยิบในโพรงจากการต่อสู้เมื่อครู่นี้มันสะเทือนเลื่อนลั่น และได้ไปปลุกเจ้าสิ่งที่ไม่คาดคิดให้พวกมันตื่นขึ้นมา ถ้ำแห่งนี้ไม่ได้มีแค่งูสองตัวเท่านั้น แต่บัดนี้ งูเห่าและจงอางนับร้อยตัวเลื้อยพรวดออกมาจากรูเล็กๆตามซอกหลืบ พวกมันต่างผงกหัวชูแม่เบี้ยหรา เฮ้ยไปไปรีบวิ่งแล้ว ลุงคำรีบจำเอาออกไป ลุงผลอยู่กลางลุงแก้ววิ่งปิดท้าย ต่างก็ครึ่งวิ่งครึ่งเดิน สองข้างทางโพรงถ้ำมีงูเล็กใหญ่เลื้อยออกมาชูคอสลอน แต่ทว่า ก็ไม่มีตัวใดเข้ามาโจมตี แต่นั่นก็ทำให้การเดินแต่ละโค้งแต่ละหลืบเป็นไปได้อย่างเชื่องช้า เฮ้ยเฮ้ยมันออกมาเต็มเลยรีบวิ่งแล้ว ลุงผวนเหงื่อไหลท่วมตัวเหนื่อยหนักกว่าใคร พอผ่านโค้งช้างน้อยมาเลี้ยวเข้ามาช่องเดิมทั้งหมดก็แทบจะผงะ ร่างสูงโปร่งของชายคนหนึ่งเดินสวนเข้ามาอย่างฉับไวพร้อมกับไฟฉายบนหัว พรานเมือง แล้วเข้ารีบวิ่งขึ้นบนไปฝนตกน้ำท่วมทางเข้าแล้วจะออกกันไม่ได้ เป็นคำพูดแรกที่เจอกันของพรานชื่อดัง งูนะเมืองมันเยอะเหลือเกินมันออกมาเต็มเลย ไปแล้วฉันจะนำทางให้ บัดนี้เลมิงตันแปดเจ็ดศูนย์ของกำนันที่พรานเมืองสะพายมาด้วยก็แผลงฤทธิ์ งูขนาดข้อมือขึ้นไปทุกตัวที่ขวางหน้าถูกยิงตายจนหมดด้วยลูกเบอร์ร้อย เสียงสะเก็ดและฝุ่นควันกระจายคลุ้งไปหมด ถึงคราวจะต้องคลานกันแล้ว บัดนี้น้ำสีขุ่นข้นไหลทะลักเข้ามาทำให้การเดินลำบากยิ่งขึ้น ขณะที่ลุงคำกำลังจะคลานต่อไป ไฟฉายจากหัวของพรานเมืองที่ยืนอยู่ทางด้านหลังก็จับได้สิ่งหนึ่ง ลุงคำระวัง สายไปเสียแล้ว มัจจุราชลายลูกว่านตัวน้อยหล่นตกไปที่กลางหลังของลุงคำ มันฉกแวบเข้าที่ก้านคอของแก อ๋อ แกร้องออกมาอย่างดัง พังงะถอยวูบ ลุงแก้วคว้าเอามีดฟันฉับไปที่คองูน้อยขาดกระเด็นไปทันที แล้วรีบถลาไปดูอาการของลุงคำที่ร้องโอดโอยอยู่ เร่งไปกันเถอะไม่ทันแล้วน้ำเข้ามามากอย่างนี้มีหวังได้จมน้ำตายกันแน่ พรานเมืองกำชับมา แล้วทั้งหมด จึงรีบคลานกันออกมาอย่างทุลักทุเลจากโพรงถ้ำ ลำบากที่สุดก็คือตอนเคลื่อนย้ายศพ เพราะต้องแบกต้องลากถูกันไปตามทางที่คับแคบ แล้วไม่นาน ทั้งหมดก็มาถึงเชือกที่หย่อนเอาไว้ตรงปากโพรง น้ำที่ไหลลงมาเมื่อแรกแค่โคนขาบัดนี้สูงเกือบท่วมอก พรรคพวกข้างบนที่มารออยู่ต่างก็ดีใจโห่ร้องที่พวกนั้นกลับมาถึงปากโพรง จัดการนำศพขึ้นไปก่อน แล้วที่เหลือต่างก็โหนรากมะเดื่อขึ้นมา เพียงไม่นานที่กลุ่มพรานขึ้นมาได้ น้ำเหนือก็แตกอู้ลงไปท่วมทับปิดทางเข้าถ้ำนั้น หากช้ากว่านี้คงจะออกไม่ได้เป็นแน่ ลุงแก้วยกมือไหว้ต้นมะเดื่อใหญ่ ก่อนจะเดินจากไป ลุงคำไม่ตายจากการที่ถูกลูกงูกัด เพราะเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบได้ อาจเป็นเพราะพิษมันไม่ได้แรงมากนัก ชาวบ้านก็รักษากันไปตามความเชื่อ ทั้งรางจืดทั้งชะพลู ยาของหมอบ้านหมอพระสารพัด สุดท้ายแกก็ไม่ตาย สองพี่น้องที่เสียชีวิต ก็ถูกทำพิธีศพเรียบร้อย ชาวบ้านต่างเสียใจ กับการจากไปของคนหนุ่มผู้ขยันของหมู่บ้าน หมู่บ้านอื่น ต่างก็พากันโจษจันเรื่องนี้ ศพงูใหญ่ ก็ถูกน้ำพัดพาหายไป ไม่มีใครเคยพบซากอีกเลย นานนับตั้งแต่เรื่องนี้เกิดขึ้น ก็ไม่มีใครเคยเห็นโพรงนั้นกันอีก มันอาจจะถูกปิด ไปด้วยหินดินน้ำและตะกอน หรือมันอาจจะยังอยู่รอหน้าแล้ง รอผู้คนที่จะเข้าไปท้าทาย อาจจะต้องรออีกหลายปี หรือไม่แน่ ตอนนี้ทางเข้าของมัน อาจจะกลับมาเปิดอีกครั้งแล้วก็ได้ เพื่อรอการเผชิญหน้า ของผู้ท้าทายกลุ่มต่อไป สาบไพร ตอน โพรงมรณะแดนอสรพิษ ประพันธ์โดย Kittisak DANTE ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ตอนต่อไป สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ